สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาดูอาการลูกช้าง ลูกสร้างตกมั่นค่ะนี่ โอ้โห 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 โอ้โอ้ยโอ้ยคึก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  โอ้ ถือกล่มละหาวคักเนาะ ฝุ่น เอ้ยเอ้ย เบิ่งผุ่นเพิ่นโอ้ โอ้ เมาเอ้ยเมา แหนมตุ่มเอ้ย ถือกล่มล่ะคือห่าวคักแท้ลูกหลาเออ ช้างเผือกนะคะนี่โอ้โหโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วงานนี่เอาแล้ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับหน่อยแล้ว ปาด อยู่ใกล้ว่าไดค่ะนี่อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะคึกมาก ว่าหนาพูดหนาเวิน <laughs> ไม่ว่ากันนะคะที่ผูกน้องแบบนี้ก็อุ้ยมังมังต้นไม้งะเราแม่สิหักเรา ปาด พลังช้างสารนะคะนี่ เดี๋ยวก็ฉีกแล้วต้นไม้ ว้าย <laughs> เข้าใกล้ว่าใดเด้นี่ค่ะนี่ ฮะเป็นไรลูกเป็นไรพูดน่ะ โอ้โห เว้าบ่ได้เลยนะ ค้ำกันไว้ซื่อๆได้นี่ต้นไม้นี่คันบ่ค้ำนี่ฉีกแล้ว อาการงอนพ่อๆนะคะพ่อๆไม่ยอมมาปล่อยนะคะนี่ มาหอดแล้วกับบ่มาปล่อยลานี่ฮึฮึ เครียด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 เห็นว่าบุญ งอนงอนงอน หูเอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วสิฉีกออกจากกันแล้วบุญงาไม้ค้ำค่าไว้ซื้อๆได้เนี่ย เออถ้าง่วงก็ไปนอนไป มางอนให้เฮ็ดหยัง เขาว่างเขาก็จะมาปล่อยเขาเขาไม่ว่างเขาทำงานอยู่ เข้าใจไหม บ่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 เข้าใจคือเก่า มาหอดแล้วบ่มาปล่อย คุณตาก็ไม่อยู่นะคะนี่ พอดีโทรสอบถามว่าเออ ลูกหลานสิมาฮอด เวลาใด มาถึงเวลาเท่าไหร่เนี่ยคุณตาคุณยายก็ออกไปธุระนะคะ เพิ่นก็เลยต้องผูกไว้เนาะค่ะเนาะ เขาเป็นช้างพายด้วย โตขึ้นทุกวัน พละกำลังกันหลายขึ้นนะคะนี่ บางครั้งก็ทนบ่บ่ได้เด้ค่ะนี่ อ่า พลังเพิ่นนี่ พละกำลังนี่สุดยอด เบิ่งหน้าใกล้ๆเบิ่ง ดูหน้าใกล้ๆก่อน โอ้โหโอ้ โอ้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  อย่ามาใกล้เด้ออย่ามาใกล้เด้อ คุณแม่สายชิวนะคะ คุณแม่สายชิวคุณยืนโยกอยู่พุ่นอยู่เลยโอ้คุณแม่ เข้ามารับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ มาดูความ อ่าป่วนความซ่าขนาดว่า ผูกไว้เด้นี่ยังซ่าซ้ำนี่นี่ ไปละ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 อุ้ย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  หิวนมหรือเปล่าเออคุณแม่กับยางมาหา ดูว่าจะเข้าเต้าไหมคะนี่ เข้าเต้าบ่ ง่วงนอนหรือยัง เอาเอา มาทางพี่มาทางพี่เขาบ่ถึกทางเนาะ เออหิวนมหิวนมหลายหิวนมแม่หลายหิวนมครับ
เดี๋ยวแม่จะหันให้ดูนะแม่หัน
เออเปลี่ยนเต้านะคะเปลี่ยนข้างนะคะข้างนี้อลาดูดแล้ว
เออถอยพ่อ
อืม ข้าง ข้างขวานี่คือลูกชายเข้าไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ข้างนี้พอท่านได้เข้าแม่ เข้าข้างนี้ดีกว่าคือสิออกดี เพิ่นกับหูจัก อ่า ถอยจักสลับให้ลูกได้ย่างเข้าเต้าเนาะค่ะเนาะ อืม ที่ที่ตัวใหญ่เนี่ยคือไม่ไม่ใช่ว่าใหญ่ ใหญ่เร็วโตเร็วจาก อาหารการกินเท่าใดเนาะค่ะเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเขาเข้าเต้าบ่อยนะคะหนึ่งละน้ำนมแม่หวาน น้ำนมเยอะ ลูกช้างกินเก่ง นะคะ
ตัวผู้น้ำ
ก็เป็นธรรมดาแหละ ช้างพายเนาะบะช้างพายบางเชือกกะบ่ กินบ่เก่งปานใดก็มี ก็เยอะแยะไป ก็ ขอให้เขา สดใสแข็งแรง แบบนี้ตลอดไปเนาะค่ะเนาะ มาดูความเติบโตของเขา ไปด้วยด้วยกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปละ กินแป๊บๆนะคะ ออกมาเล่นอีกแล้วนี่ ออกมาเล่นอีกครับออกมาเล่นอีกครับ จะโอ้ลมแห้งคักเด้อค่ะนี่ เสียงลมแรงนะคะอากาศเย็นสบายดี ต้นไม้หลาย นี่ก็จะ ดีว่ามีต้นไม้หลายล่ะบริเวณบ้านเรานะคะต้นไม้เยอะ ก็จะทำให้ร่มเย็นอากาศเย็นดีค่ะนี่ ออกมาข้างนอก เปลี่ยนให้คอกข้างในทำความสะอาดคอกข้างในนะคะก็เอาออกมาข้างนอกให้ออกมาแล่นเล่นโอ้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 แต่อยู่ในคอกแล้วคุณตาก็ไม่ได้ผูกนะคะ ปล่อยอิสระให้เขาแต่ก็ต้องมัดประตู ไว้ให้ดีๆให้แน่นๆ หน่อยนะคะ ว่าช้าง เดี๋ยวลูก ไม่รู้ว่าลูกจะพาแม่เที่ยวหรือแม่จะพาลูกเที่ยวอันนี้ โอ้ขอบคุณย่าหวานๆนะคะจากคุณแม่วรรณาทองสุขนะคะที่ได้ ซี เอฟ อ่า ที่บ้านพี่ปีนะคะคุณแม่ก็บอกว่าอยาก ร่วม อ่ามีมีส่วนร่วมสร้างบ้านให้พี่ปีด้วยนะคะก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเด้อ ก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เป็นหยัง เสร็จธุระละตินี่สิมาปล่อยลูกได้นี่ฮะงอนงอนให้เนี่ย งอนให้อยู่เด้
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เอามันจะออกไหม
เอาลองเบิ่ง
ใจว่าจะว่าใจว่าเอา
เอาได้บ่เอา ยังไม่รู้ตัวอีกยังอีกยังอีก เอาเบิ่งเอาเบิ่งจิไปบ่เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วโอ้ มันติดปมไง ติดปมที่ที่ไอ้ คล้องกันไว้แม่โซ่คล้องกันไว้ ไปบ่ได้คือเก่าครับอาลาไปบ่ได้คือเก่าได้นี่พ่อ
ไปจับโซ่อะจับโซ่ขยับขยับ
ถอยถอยมาถอยมา
มา
ถอยมาเร็ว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 
จับ จับบอลจับ เก็บบอล
เก็บเออเก็บโอ้ เก็บเก็บเก็บ
มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกได้แล้วครับโอ้อุ้ยมันออกอีหลีตัวนี้พ่อ ออกอีหลีครับออกอีหลีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องมิ่งค่ะ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ